กลับมารับชมข่าวที่น่าสนใจกันต่อนะคะใน TNN News ข่าวเที่ยงค่ะ คุณผู้ชมเรื่องของความขัดแย้ง ระหว่างรัสเซียและยูเครน คุณผู้ชมคิดว่ามันจะจบเมื่อไหร่
นั่นสิ
โอ้โห มันยืดเยื้อมานานหลายเดือนแล้วนะคะล่าสุดเมื่อวานนี้
ครับ
ผู้นำของรัสเซียมีการต่อสายตรงนะคะ พูดคุยกับผู้นำฝรั่งเศส เกี่ยวกับสถานการณ์ของยูเครนด้วยความคืบหน้าเรื่องนี้เป็นยังไงนะคะ ติดตามได้ใน True V Room กับคุณไก่สุภาพรเอลเดรสเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนิวคุณลิซ่าคะเมื่อวานนี้นะคะ ทางประธานาธิบดีรัสเซียก็ระบุนะคะ ว่ายังคงเปิดกว้างสำหรับการเจรจาสันติภาพกับยูเครนค่ะ และชี้ว่าชาติตะวันตกต้องหยุดส่งอาวุธช่วยยูเครนหากว่าอยากให้ยุติสงครามนะคะ ทางฝั่งยูเครนเองก็ระบุว่าหากจะให้มีการลงนามในสนธิสัญญาสันติภาพ รัสเซียเองนั่นแหละที่ต้องเป็นฝ่ายยอมแพ้ ติดตามรายละเอียดพร้อมๆกันเลยค่ะ
เชิญครับ
สำนักข่าว TASS News ของรัสเซียนะคะ ได้รายงานว่าเมื่อวานนี้ทางประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ผู้นำรัสเซียและประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครง ผู้นำฝรั่งเศสได้มีการหารือกันผ่านโทรศัพท์นะคะ ซึ่งทางปูตินเองก็ระบุว่ายังคงเปิดกว้างพร้อมที่เจรจากับทางยูเครน แม้ว่ายูเครนเองจะไม่มีความสม่ำเสมอหรือว่าไม่มีความตั้งใจจริงที่จะปฏิบัติตามข้อเรียกร้องของรัสเซียก็ตามค่ะ ด้านผู้นำรัสเซียระบุด้วยนะคะว่าชาติตะวันตกเองก็สามารถช่วยยุติสงครามยูเครนได้ ด้วยการเพิ่มความกดดันต่อประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครน และให้หยุดส่งอาวุธไปให้แก่ยูเครนได้แล้วนะคะ นอกจากนี้ปูตินยังกล่าวหาทหารยูเครนว่าก่ออาชญากรรมสงคราม จากการโจมตีเขตที่อยู่อาศัยของพลเรือนในหลายเมืองทางภาคตะวันออกของยูเครน ที่อยู่ในความควบคุมของกลุ่มแบ่งแยกดินแดนฝักใฝ่รัสเซียค่ะซึ่งขณะนี้ก็ควบคุมพื้นที่ส่วนใหญ่ในภาคตะวันออกของยูเครนไว้อยู่นะคะ โดยยูเครนเริ่มโจมตีพื้นที่เหล่านี้ ตั้งแต่รัสเซียเริ่มปฏิบัติการในยูเครน แต่ว่าทหารยูเครนละเว้นไม่โจมตีเมืองต่างๆ ทางภาคตะวันออกที่รัฐบาลยูเครนเป็นฝ่ายควบคุมได้ อย่างไรก็ตามทางรัฐบาลยูเครนออกมาปฏิเสธแล้วนะคะว่าไม่เคยยิงถล่มพื้นที่อยู่อาศัยของพลเรือน ในภูมิภาคตะวันออกยูเครนอย่างที่รัสเซียกล่าวหาแต่อย่างใดค่ะ แล้วทางผู้นำฝรั่งเศสว่าอย่างไรบ้างนะคะ ในการหารือทางโทรศัพท์ครั้งนี้ ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงยังคงเรียกร้องต่อประธานาธิบดีปูตินอีกครั้ง ว่าให้รัสเซียหยุดยิง หยุดปฏิบัติการในยูเครน และขอให้เจรจายุติสงครามค่ะ มาครงระบุว่าพร้อมช่วยเหลือรัสเซียยูเครนให้บรรลุการแก้ปัญหาความขัดแย้งด้วยการเจรจา แต่ว่ารัสเซียก็ต้องเคารพอธิปไตยของยูเครนด้วยนะคะนอกจากนี้เขายังขอร้องให้ปูตินยอมอนุญาตให้ชาวเมืองมาริอูโปลอพยพออกไปจากเมืองเพิ่มอีกค่ะ ผู้นำทั้งสองยังคงหารือถึงประเด็นปฏิบัติการในยูเครน ที่ส่งผลต่อความมั่นคงด้านอาหารโลก โดยปูตินเตือนว่ามาตรการคว่ำบาตรของชาติตะวันตกที่มีต่อรัสเซียจะยิ่งซ้ำเติมปัญหานี้ให้ย่ำแย่ลงค่ะ ที่ผู้นำรัสเซียกล่าวย้ำว่าชาติตะวันตกจะต้องหยุดส่งอาวุธให้กับยูเครนนั่นเป็นเพราะว่าในเร็วๆนี้นะคะทั้งสหรัฐอเมริกาและก็พันธมิตรตะวันตกได้ส่งอาวุธให้กับยูเครนเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องรวมทั้งความช่วยเหลือด้านการทหารด้วยนะคะ เมื่อเดือนที่แล้วสหรัฐได้เพิ่มงบประมาณช่วยเหลือทางการทหารแก่ยูเครนหลายต่อหลายครั้งค่ะและสภาคองเกรสของสหรัฐก็ลงมติอย่างท่วมท้นนะคะอนุมัติฟื้นกฎหมายสมัยสงครามโลกครั้งที่2ที่มีขึ้นมาใช้เพื่อเร่งเปิดทางส่งอาวุธให้ยูเครนได้เร็วขึ้น ขณะที่พลเอกลอยออสตินรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐก็เพิ่งจะจัดประชุมด้านกลาโหมที่ฐานทัพสหรัฐในเยอรมนีมีผู้แทนกว่า 40 ประเทศทั่วโลกเข้าร่วมการประชุมด้วยเขาแสดงความมั่นใจว่ายูเครนสามารถเอาชนะปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียได้และยังยินดีที่เยอรมนีตัดสินใจส่งอาวุธหนักไปยังยูเครนเป็นครั้งแรกค่ะชี้ว่ายุทโธปกรณ์เหล่านี้จะมอบความสามารถที่แท้จริงให้กับยูเครนและกล่าวด้วยว่าช่วงเวลาต่อจากนี้มีความสำคัญสำหรับยูเครนมากดังนั้นสหรัฐและพันธมิตรจึงต้องเร่งสนับสนุนยูเครนในการต่อสู้มากกว่าที่เคย ส่วนข้อมูลอีกด้านหนึ่งนะคะสำนักข่าว RT ของรัสเซียรายงานว่าวิกเตอร์ ออร์บานนายกรัฐมนตรีฮังการีถูกเพิ่มลงในฐานข้อมูลออนไลน์ที่นักเคลื่อนไหวสนับสนุนยูเครนใช้เพื่อขึ้นบัญชีดำบุคคลที่พวกเขามองว่าเป็นศัตรูของยูเครนค่ะ เว็บไซต์ Mirotvorets หรือที่แปลว่าผู้สร้างสันติถูกสร้างขึ้นในปี 2014 นะคะระบุว่าเป็นฐานข้อมูลสาธารณะของผู้ก่อการร้ายฝักใฝ่รัสเซียผู้แบ่งแยกดินแดนทหารรับจ้างอาชญากรสงครามและฆาตกรจะมีลิงก์ไปยังบัญชีสื่อสังคมออนไลน์แล้วก็ข้อมูลส่วนบุคคลอย่างเช่นที่อยู่บ้านโทรศัพท์แล้วก็อีเมลของบุคคลที่ถูกขึ้นแบล็คลิสต์ในเว็บนี้ด้วยนะคะผู้นำยูเครนถูกระบุว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดของอาชญากรสงครามรัสเซียและนักโฆษณาชวนเชื่อที่ต่อต้านยูเครนค่ะ ขออภัยค่ะผู้นำฮังการีนะคะเว็บไซต์ดังกล่าวยังระบุด้วยว่านายกรัฐมนตรีฮังการีปฏิเสธที่จะสนับสนุนการคว่ำบาตรน้ำมันและก๊าซของรัสเซียนอกจากนี้ก็ยังปฏิเสธที่จะส่งอาวุธไปยังยูเครนหรือว่าอนุญาตให้มีการขนส่งอาวุธจากต่างประเทศไปยังยูเครนผ่านดินแดนของฮังการีด้วย ออร์บานซึ่งเพิ่งจะชนะการเลือกตั้งใหม่เมื่อเดือนที่แล้วเขาหาเสียงโดยให้สัญญาว่าจะปกป้องฮังการีให้พ้นจากความขัดแย้งรัสเซียยูเครนและในการปราศัยเพื่อชัยชนะเขาได้เรียกประธานาธิบดีเซเลนสกี้ผู้นำยูเครนว่าเป็นหนึ่งในฝ่ายตรงข้ามของตนค่ะ อย่างไรก็ตามล่าสุดสำนักข่าวยูโร news รายงานว่าฮังการีได้ปฏิเสธรายงานของสื่อที่ระบุว่าฮังการีได้รับคำเตือนจากรัสเซียเกี่ยวกับปฏิบัติการทางทหารในยูเครนล่วงหน้าหลังจากที่สื่อท้องถิ่นของยูเครนได้อ้างถึงคำกล่าวของโอเล็กซีดานิลอฟเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติของยูเครนที่ระบุว่าฮังการีกำลังวางแผนที่จะผนวกดินแดนของยูเครนบางส่วนไปเป็นของตนค่ะ โฆษกของนายกรัฐมนตรีฮังการีปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าวนะคะระบุว่าเป็น fake news หรือว่าข่าวปลอมค่ะขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศฮังการีเพื่อการทูตและความสัมพันธ์สาธารณะก็ปฏิเสธข่าวที่ว่าฮังการีต้องการผนวกภูมิภาคทรานส์คาร์พาเทียที่มีชาวฮังการีอาศัยอยู่ประมาณ 140,000 คนของยูเครนมาเป็นของตน การที่ฮังการีถูกนำไปเชื่อมโยงและโจมตีว่าเป็นศัตรูของยูเครนนั้นนั่นก็เป็นเพราะว่าฮังการีแสดงท่าทีอย่างชัดเจนที่คัดค้านการแบนการนำเข้าน้ำมันของรัสเซียของ EU นะคะ ก็รวมถึงการยอมจ่ายค่าก๊าซรัสเซียเป็นสกุลเงินรูเบิลด้วยเนื่องจากว่าฮังการีนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียร้อยละ 56 ในปีที่แล้วค่ะ ส่วนยูเครนเองนะคะเลขาธิการสภาความมั่นคงและกลาโหมแห่งชาติโอเล็กซีดานิลอฟก็ระบุว่ายูเครนกับรัสเซียจะสามารถลงนามในสนธิสัญญาสันติภาพได้ก็ต่อเมื่อรัสเซียยอมแพ้แล้วเท่านั้นซึ่งเขาเชื่อว่าความขัดแย้งจะไม่ยุติลงในเร็ววันเนื่องจากจุดเปลี่ยนยังมาไม่ถึงจุดเปลี่ยนที่ว่าก็คือจำนวนอาวุธที่ถูกส่งมาช่วยยูเครนจากชาติตะวันตกนั่นเองนะคะซึ่งเขาก็คาดว่าน่าจะใกล้เกิดขึ้นแล้วค่ะ ค่ะคุณนิวคุณลิซ่าคุณผู้ชมคะและนี่คือความคืบหน้าล่าสุดที่ได้รวบรวมมาฝากกันนะคะทั้งจากสื่อรัสเซียและสื่อตะวันตกเองค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณไก่ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดรายการสดและวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ